ทุกสิ่งดูง่ายดายในที่ราบคูแบงโก ชีวิตของพวกมันไม่ค่อยมีสีสันนักเมื่อเทียบกับญาติญาติที่อาศัยอยู่ที่ทะเลทรายอันแห้งแล้ง ที่นี่ชีวิตไม่ค่อยพบเจอกับเรื่องตื่นเต้นพวกมันเลยปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้อ้วนอุ้ยอ้าย แต่ในหน้าร้อนความตื่นเต้นก็เข้ามาเยือนพวกมันยามเมื่อต้นมารูล่าออกผลสะพรั่ง ผลของต้นมารูล่ามีรสชาติอร่อยมากแต่ในตอนแรกก็เก็บกินไม่ได้ง่ายๆต้องว่องไวหรือแข็งแรงเท่านั้นถึงจะได้ส่วนแบ่งแสนอร่อยนี้ แต่ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาผลมารูล่าก็สุกงอมเต็มที่และเริ่มร่วงหล่นจากต้นจากนั้นฝูงสัตว์จึงพากันมาห้อมล้อมกินผลมารูล่าสุกงอมเหล่านี้ ผลมารูล่าเข้าไปหมักตัวอยู่ในท้องของพวกสัตว์และกลายเป็นเหล้าดีกรีสูงขากลับบ้านพวกมันก็เริ่มออกอาการแปลกๆก็ไม่เชื่อคำเตือนนี่นะเมาไม่ขับ
งึงงักงักมันเป็นงึงงึกงักงัก งึงงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นกระอึกกระอักมันเป็นจึกจึกจักจักมันเป็นอยากเตจักกักมันเป็นบ่คึกบ่คักตึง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 ต้อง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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน สองลงเซ็งเลงมันเป็นสองลงเซ็งเลง สองลงเซ็งเลงมันเป็นสองลงเซ็งเลงมันเป็นบลงบเลงมันเป็นกุโสบเข่งมันเป็นวินวินเซ็งเซ็งมันเป็นองลงเองเลงตึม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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนอย่างเดียว เฮ้ย กินเรามาคืนมันมาซึนมาแกมมันก็ออมกระแอมมันงึกงึกงะงะขันได้มาถอนเราสวงวะสวงวะจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนแล้วจังสีสวง มันเป็นเสม มันเป็นอุอุอะอะ มันเป็นเสม มันเป็นอุอุอะอะขั้นถอนคือสีสวงวะมันเป็นวือวือวะวะ
สุดท้ายก็
จังสันเอาจังสีซะ
แต่เมื่อตกกลางคืน
ตึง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 
ความสงบก็มาเยือนอีกครั้ง
ตึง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 น้อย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 
เป็น คืนแสน
จัง สีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
สงสัยยังแฮงก์อยู่
สงลงเซ็งเลงมันเป็นสงลงเซ็งเลง
เมื่อคืนฉลองหนักไปหน่อย
สงลงเซ็งเลงมันเป็นสงลงเซ็งเลงมันเป็นบลงบเลงมันเป็นคือโซบเข่งมันเป็นวินวินเซ็งเซ็งมันเป็นองลงเองเลง ตึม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  ตึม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 จังสีมันต้องถอน
แน่นอนว่าไม่ใช่สัตว์ทุกตัวในภูแลงกาที่ใช้ชีวิตแบบเสียเปล่า
จังสีมันต้องถอน จังสีมันต้องถอน